สองแดดแล้วครับ ว่าจะทำแดดเดียว มันไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวไปทอดกิน เนื้อกิโลหนึ่งนะครับ แต่แค่นี้ สองแดดครับ อันนี้มันมันกิโลหนึ่งครับ ได้แค่นี้ เนื้อแดดเดียว เนื้อสองแดด สองแดดครับ ตากทั้งวันเลยครับ ได้แค่นี้ เดี๋ยวเอาไปทอด เป็นกับข้าววันนี้ครับขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ คลิปสั้นๆนะครับ ไปแล้วครับผม